อ่ะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ นักเรียนครับ อ่ะเราจะค่อยๆทำแบบฝึกหัดไปนะครับ ทบทวนอีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เราจัดเรียงของ inert gas ก็คืออาร์กอนใช่ไหมครับ จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง แล้วก็มาถึง สาม พี หก จะได้ สิบแปด อิเล็กตรอนถูกไหมครับ อ่ะนะครับ ในการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ สังเกตว่าทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ inert gas ทุกนะครับ ทุกตัวยกเว้นฮีเลียมนะ นีออน อาร์กอน คริปตอน ซีนอน เรดอนเนี่ย มันจะบรรจุลงท้ายด้วยอะไรนะครับ ทวนหน่อย ทวนหน่อย ลงท้ายด้วยอะไรนะครับ อ่า เอ็น เอส สอง แล้วก็ เอ็น พี เลยนะครับ เอ็น พี หก จำมาเลยนะครับ เพราะนั้น inert gas ทุกตัวยกเว้นฮีเลียมนะครับ ก็เลยบรรจุอิเล็กตรอนเต็มทุกออร์บิทัลเลยนะครับ โอเค อ่ะยังมาดูโพแทสเซียมเนี่ยมี สิบเก้า ใช่ไหมครับ อาร์กอน สิบแปด โพแทสเซียมมี สิบเก้า อ่ะ เราลองมาจัดโพแทสเซียมไปพร้อมๆกันเลย อ่ะลูกครับ สู้ๆนะ เริ่ม โพแทสเซียม สิบเก้า อิเล็กตรอน ก็จัดที่ หนึ่ง เอส อะไรก่อน หนึ่ง เอส ใส่ได้ สอง ใช่ไหมครับ ใส่ หนึ่ง เอส เสร็จปุ๊บก็มาใส่ สอง อะไรต่อครับ สอง เอส อ่ะ หนึ่ง เอส เสร็จปุ๊บเอาไปต่อหางลูกศร เจอ สอง เอส เติมเลย สอง เอส สอง อ่ะ สอง เอส ใส่แล้วเสร็จปุ๊บก็มาใส่ สอง อะไรต่อครับ สอง พี P ใส่ได้สูงสุด หก ถูกไหมครับ อ่ะ สอง พี จากนั้นมาดูมาเจออะไรต่อ เจอ สาม เอส ใส่ สอง ถูกไหมครับ เพราะว่า S ใส่ได้สูงสุด สอง P ใส่ได้สูงสุด หก ถ้ามันมากกว่านี้ก็ให้ใส่แค่ หก S ก็ใส่แค่ สอง แล้วก็ที่เหลือก็ไปใส่ชั้นถัดไปเรื่อยๆ โอเคป่ะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนลองรวมสิตอนนี้ได้กี่อิเล็กตรอนแล้ว สอง กับ สอง กับ สอง ได้ หก หกบวกหกเป็น สิบสอง เหลือกี่อิเล็กตรอนครับ จะครบ สิบเก้า เจ็ด อิเล็กตรอน เพราะนั้นเหลืออีก เจ็ด นะครับ พอ สาม เอส เสร็จปุ๊บก็เอาหัวลูกศรไปต่อหาง เจออะไรต่อครับ เจอ สาม พี นะครับ เรามี เจ็ด อิเล็กตรอนใช่ไหมฮะ เออ เรามี เจ็ด อิเล็กตรอน แต่ P ใส่ได้สูงสุดแค่ หก ให้นักเรียนใส่อะไรนะครับ หก แล้วเหลืออีกกี่ตัวครับ หนึ่ง ตัว มาใส่ที่ ซี เอส ต่อเลย แล้ว S ใส่ได้สูงสุด สอง แต่เรามีเท่าไหร่ หนึ่ง ก็ใส่ หนึ่ง พอ นะครับ แต่ห้ามใส่เกิน สอง นะ แต่ใส่น้อยกว่า สอง ได้ กรณี S นะ โอเคป่ะ อ่ะ เพราะนั้นก็จะสิ้นสุดที่ ซี เอส ซึ่งมี หนึ่ง นะครับ ซึ่งมี หนึ่ง เพราะนั้นคุณครูก็จะจัดเรียงได้แบบนี้ครับ ก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง นะครับ สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก และลงท้ายด้วย ซี เอส หนึ่ง ครับ โอเคไหมอ่า แต่ถ้าเรียนแอบสังเกตนะครับ กรณีโพแทสเซียมเนี่ยนะครับ เนี่ย จนถึง สาม เอส สอง สาม พี หก ตรงเนี้ย จัดไปเรื่อยจนถึงตรงเนี้ย มันก็คือ R อะไรครับ อาร์กอน สิบแปด ถูกไหมครับ ถูกไหมเออด้วยการที่ธาตุหมู่แปดมันบรรจุเต็มทุกออร์บิทัลลงท้ายด้วย เอ็น เอส สอง เอ็น พี หก เนี่ย มันก็เลยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นกรณีที่ธาตุที่มีเลขอะตอมเยอะๆหรือ atomic number เยอะๆ อย่างเช่น แปดสิบ อย่างเงี้ย ถ้าเรามาไล่จัดทีละตัว โอ้โห นักเรียนเขียนเป็น สองสาม บรรทัดเลยนะครับ ถูกไหม มันก็เลยให้นักเรียนจัดเรียงแล้วเขียนยาวเยอะเกินไป นักวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือเขียนแบบย่อ แบบย่อก็คือเอาธาตุหมู่แปดเป็นหลัก โดยหลักการก็คือพิจารณาว่า จำนวนอิเล็กตรอนที่เราจะจัดนั้นน่ะมันใกล้เคียงกับ ธาตุหมู่แปดตัวไหน อย่างเช่นสิบเก้านะครับธาตุหมู่แปดที่ใกล้เคียงให้เลือกตัวน้อยๆนะอย่าเอาตัวที่มันมากกว่าให้เลือกเอาตัวที่น้อยกว่าเช่นสิบเก้าใกล้เคียงธาตุหมู่แปดที่น้อยกว่าใกล้เคียงตัวไหนระหว่างนีออนกับอาร์กอน ก็ใกล้เคียงอาร์กอน แล้วก็สามารถเขียนสั้นๆก็คือแบบว่าจัดเรียงเนี่ยเหมือนอาร์กอนสิบแปดนะแล้วอีกหนึ่งตัวที่เหลือเนี่ยอาร์กอนนี่มีสิบแปดอิเล็กตรอนใช่ไหมฮะก็จัดไปสิบแปดตัวละเหมือนอาร์กอนเลยเนี่ยก็คือ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก เหมือนอาร์กอนเลยโอเคปะเหมือนอาร์กอนเนี่ยสิบแปดตัวแรกนะจากนั้นครูเหลืออีกหนึ่งตัวสำหรับโพแทสเซียมใช่ไหมฮะครูก็มาเขียน ซี เอส สอง ตัวนี้ไม่เหมือนโอเคไหมเพราะนั้นเราจึงสามารถจัดแบบย่อได้แบบนี้ครับเวลาเขียนแบบย่อนะก็เขียนว่าเหมือนอาร์กอน สิบแปดนะจากนั้นเหลืออีกกี่ตัวครับ หนึ่งตัวไว้ใส่ที่ ซี เอส ครูก็จะใส่เป็น ซี เอส หนึ่ง แบบนี้ครับเห็นไหมมันก็จะสั้นลงเลย โอเคนะครับให้นักเรียนใส่วงเล็บตรงๆแบบนี้นะก็จะเป็น เวลาอ่านก็อ่านบอกว่าเหมือนอาร์กอนสิบแปดอันนี้เป็นวิธีเทคนิคการจำไม่ใช่นะเหมือนอาร์กอนสิบแปดแล้วก็เหลืออีกหนึ่งตัวก็มาใส่ที่ ซี เอส หนึ่ง เลยโอเคไหมอ่าอย่างที่ครูสอนไปเมื่อกี้ใช่ไหมให้เอาธาตุหมู่แปดเป็นหลัก ถ้าถ้าเป็นนีออนก็จะที่ลงท้ายด้วย สอง เอส กับ สอง พี ถ้าเป็นอาร์กอนลงท้ายด้วย สาม พี จำไว้นะครับคริปทอนลงท้ายด้วย สี่ พี ซีนอนลงท้ายด้วย ห้า พี เรดอนลงท้ายด้วย หก พี โอเคนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นโจทย์ปุ๊บนักเรียนก็รีบเขียนแผนภาพนี้แล้วก็เขียนหมู่แปดเติมลงไปถ้าเป็น สอง พี เป็นนีออน สาม พี เป็นอาร์กอน สี่ พี เป็นคริปทอนนะครับ ห้า พี เป็นซีนอน หก พี เป็นเรดอนอะไรเงี้ยจากนั้นก็เรียนจัดเรียงแบบธาตุหมู่แปดเลย นะครับอ่ะ ต่อไปนักเรียนดูต่อนะดู เหล็กนะครับหรือ iron นะครับมียี่สิบหกอิเล็กตรอน ยี่สิบหกอิเล็กตรอนต่อไปครูจะไม่จัดเต็มๆแล้วนะครูจะจัดแบบย่อๆแล้วนะครับมันเหมือนอะไรครับ มันไปใกล้เคียงตัวไหนยี่สิบหกเนี่ยใกล้เคียงสามสิบหกไหมไม่นะตัวที่เลือกใกล้เคียงเราจะไม่เลือกตัวที่มากกว่าแต่จะเลือกตัวที่น้อยกว่าก็คือ อาร์กอนสิบแปดนั่นเองแสดงว่านะครับแสดงว่า เหล็กเนี่ยสิบแปดอิเล็กตรอนตัวแรกนะครับสิบแปดอิเล็กตรอนเนี่ย จะจัดเหมือนอาร์กอน แสดงว่าเราต้องจัดอีกเพิ่มเติมอีกกี่ตัวเอง นะครับเราลองคิดซิเพิ่มตัวเราต้องจัดเขียนจัดเรียงอีกกี่ตัว ยี่สิบหกจัดไปแล้วสิบแปดก็เหลือเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ เหลือแปดอิเล็กตรอนนะครับเหลือแปดอิเล็กตรอนที่เราจะต้องจัดเพิ่มเติมนะครับโอเค อาร์กอนลงท้ายด้วย สาม พี หก ถูกไหมอ่ะ เรียบร้อยแล้วสิบแปดเพราะนั้น ซี เอส ครูนะครับแล้วครูก็เหลืออีกแปดอิเล็กตรอนที่จะต้องมาจัดอ่ะครูก็เริ่มจัดที่ที่ ซี เอส เลยนะเพราะว่าเราจัดถึง สาม พี เหมือน อาร์กอนแล้วใช่ไหมครับอ่ะ ซี เอส ใส่เท่าไหร่นะครับ สองอ่ะแปดอิเล็กตรอนที่เหลือใส่ไปแล้วสองเหลืออีกเท่าไหร่ครับหก จากนั้น แล้วก็มาเติมอันไหนต่อครับ จาก สี่ เอส ก็มาที่ สาม ดี อย่ามาที่ สี่ พี เลยนะ ต้องมา สาม ดี ก่อนถูกไหมครับ หัวต่อหางนะอ่ะ สาม ดี D elect D orbital เนี่ยนะครับ สามารถบรรจุได้สูงสุด สิบ อิเล็กตรอน แต่เราเหลือเท่าไหร่ทีนี้ เหลือแค่ หก ก็ใส่ไปเลย หก ตัว ไม่ครบไม่เป็นไร แต่ห้ามเกิน สิบ โอเคไหมสำหรับ D orbital นะครับ อ่า เพราะนั้นครูก็เขียนแบบย่อได้แบบนี้ บอกเลยว่าเหมือนอาร์กอน สิบแปด อ่ะ พอ สิบแปด ตัวแรกเหมือนอาร์กอน จากนั้นก็ใส่เลยครับ สี่ เอส อะไรครับ สี่ เอส สอง ตามด้วย สาม ดี เลยครับ สาม ดี หก นั่นเองนะครับ อ่า ต่อมาดู S เอ่อ ZR นะครับ ZR นี่คือเซอร์โคเนียมนะครับ เซอร์โคเนียม atomic number เป็น สี่สิบ ถ้า สี่สิบ นี่ใกล้เคียงธาตุหมู่แปดตัวไหน ก็คือคริปอะไรครับ คริปตอน สามสิบหก นะครับ โอเค แสดงว่าอิเล็กตรอน สามสิบหก ตัวเหมือนคริปตอน เพราะฉะนั้นเหลืออีกกี่ตัวที่เราต้องจัดเนี่ย สามสิบหก ก็เหลืออีก สี่ อิเล็กตรอนถูกไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหม มันจะจัดได้เร็วเลยนะครับ อ่ะ มาจัดเลยครับ เหมือนคริปทอน สามสิบหก สามสิบหก ถึง สี่ พี แล้วใช่ไหมฮะ แล้วเหลืออีก สี่ อิเล็กตรอน มาจัดก็เริ่มตั้งแต่ ห้า อะไรเลยครับ ห้า เอส เลยนะครับ อ่ะ ห้า เอส นะครับ S ใส่ได้สูงสุดเท่าไหร่ สอง เรามีเท่าไหร่นะ สี่ แต่แต่ S ใส่ได้สูงสุด สอง นักเรียนก็ใส่ สอง เพราะนั้นนักเรียนเหลืออีกกี่ตัวครับ สอง ตัวจาก ห้า เอส ไปไหนต่อ มาเจอ สี่ ดี ไม่ ห้า ไม่ใช่ ห้า เอส แล้ว ห้า พี นะครับ หมดหัวลูกศรไปต่อหางก่อน ไปต่อหางปุ๊บเจอ สี่ ดี ก่อนนะครับ สี่ ดี แล้วเหลืออีกกี่ตัว สอง ตัวก็ใส่ สอง เลย โอเคไหมครับ อ่า เพราะนั้นเราก็จะจัดเป็นแบบนี้ครับ บอกว่าเหมือนคริปทอน สามสิบหก แล้วก็ ห้า เอส ใส่เท่าไหร่ครับ สอง นะครับ สี่ ดี เหลือเท่าไหร่นะ สอง ก็ใส่ไป นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ทีนี้ดูต่อเลย ไอโอดีน ห้าสิบสาม อ่ะ แล้วเดี๋ยวลองทำแป๊บหนึ่งนะครับ ลองทำแป๊บหนึ่งดูนะ ถ้าใครงงก็ลองลองย้อนกลับไปดูนะครับ เห็นไหมมันจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นเลย ถ้าเราจะใช้วิธีนี้ ไม่จำเป็นต้องไปจัดทุกตัวเลย อ่ะ มาดูเลยนะครับ ไอโอดีน ห้าสิบสาม เนี่ย นักเรียนจะจัดใกล้เคียงตัวไหน เอาซีนอน ห้าสิบสี่ ไหม ไม่เอา ทำไมไม่เอาครับ เราไม่เอาตัวที่มากกว่าใช่ไหม เพราะไอโอดีนมันมี ห้าสิบสาม อิเล็กตรอนไง นักเรียนจะไปเอา ห้าสิบสี่ แล้วจะเอาอิเล็กตรอนไหนมาเพิ่มถูกไหมครับ เออ เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องเลือกอะไรครับ คริปทอน สามสิบหก เหมือนเดิม เพราะนั้น สามสิบหก ตัวแรกจัดเหมือนคริปทอนครับ อ่ะ คุณครูเขียนรอเลยนะ เหมือนคริปทอน สามสิบหก เพราะนั้นเหลืออีกอิเล็กตรอนครับ เหลืออิเล็กตรอนกี่ตัวครับ ห้าสิบสาม จัดไปแล้ว สามสิบหก เหลืออีก สิบเจ็ด อิเล็กตรอนที่นักเรียนต้องจัดเพิ่มเติม อ่ะ ทีนี้มาจัดอิเล็กตรอนเพิ่มเติมจาก สิบเจ็ด ตัวที่เหลือครับ อ่ะ เอ่อคริปตอนมันลงท้ายด้วย สี่ พี เพราะนั้นครูก็ใส่ ห้า เอส เท่าไหร่ครับ สอง พอใส่ ห้า เอส ไป สอง ปุ๊บ จาก สิบเจ็ด ตัวใส่แล้ว สอง เหลืออีก สิบห้า ตัว ก็มาใส่ ห้า เอส เสร็จแล้วก็มาใส่ที่ สี่ ดี สี่ ดี ใส่สูงสุดแค่ สิบ แต่เรามี สิบห้า เพราะนั้นใส่ สิบห้า ได้ไหม ไม่ได้ ใส่ได้แค่ สิบ อ่า พอใส่ สิบ ปุ๊บ เหลืออีก ห้า ตัวไปใส่ที่ P นะครับ ก็จะเป็น ห้า พี ห้า โอเคไหมครับ P ใส่ได้สูงสุด หก เนาะ แต่เรามี ห้า ก็ใส่ ห้า เพราะนั้นก็จะจัดเรียงเพิ่มเติมได้แบบนี้ครับ ก็จะเป็น ห้า เอส สอง ซี ดี สิบ ถูกไหมครับ ห้า เอส สอง ซี ดี สิบ แล้วก็ ห้า พี ห้า นะครับ เห็นไหมจัดเรียงตามลูกศรนะครับ ห้า เอส สอง ซี ดี สิบ ห้า พี ห้า โอเคไหมครับ อ่า ต่อเลย เอช จี นะฮะ ตัวนี้อ่านว่า Mercury นะครับ หรือ ปรอท นะครับ Atomic number เป็น แปดสิบ มี แปดสิบ อิเล็กตรอน โอ้โห เยอะเลยนะครับ ทีนี้มันใกล้เคียงธาตุหมู่แปดตัวไหนที่สุดครับ อ่า ใกล้เคียง ซีนอน ห้าสิบสี่ ใช่ไหมฮะ อ่ะ โอเค เพราะนั้นครูก็จะจัดเหมือน ซีนอน ห้าสิบสี่ อ่ะ จัดไปแล้ว ห้าสิบสี่ เพราะนั้นเหลืออิเล็กตรอนต้องจัดเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่ครับ ยี่สิบหก อิเล็กตรอน ถูกไหมครับ อ่ะ คุณครูก็เอา ยี่สิบหก อิเล็กตรอนนี้มาจัด นะครับ ซีนอน ห้าสิบสี่ อยู่ลงท้ายด้วย ห้า พี ใช่ไหมครับ จากนั้นครูก็เริ่มตั้งแต่ หก อะไรเลยครับ หก เอส เลย นะครับ เราเหลือ ยี่สิบหก อิเล็กตรอนนะ S ใส่ได้เท่าไหร่ สอง หก เอส เสร็จปุ๊บ ก็มาต่อที่ สี่ อะไรครับ หัวต่อหางต่อที่ สี่ เอฟ F ใส่ได้สูงสุดกี่อิเล็กตรอนนะลูก อ่า สิบสี่ ครับ แล้วเลยก็ใส่เป็น สิบสี่ เลยจ้ะ อ่า เป็น สิบสี่ นะจ๊ะ พอนักเรียนใส่ สิบสี่ ปุ๊บ นะครับ หก เอส ใส่ สอง สี่ เอส ใส่ สิบสี่ เป็นเท่าไหร่ละ สิบหก เพราะนั้นแล้วเลยเหลืออีกกี่อิเล็กตรอนครับ ใส่ไปแล้ว สิบหก จาก ยี่สิบหก ก็เหลือ สิบ อิเล็กตรอนนะ สิบ อิเล็กตรอนใส่ไหนล่ะ มาดู ห้า ดี D ใส่ได้สูงสุดเท่าไหร่ สิบ เราก็เหลือ สิบ พอดี ก็ใส่ที่ ห้า ดี เลย อ่า เพราะนั้นคุณครูก็จะจัดเพิ่มเติมได้แบบนี้ครับ เป็น หก เอส สอง ถูกไหมครับ หก เอส สอง สี่ เอฟ สิบสี่ และ ห้า ดี สิบ นั่นเองนะครับ อ่า และสุดท้ายครับ นะครับ พี บี หรือ lead นะครับ lead นะครับ atomic number เป็น แปดสิบสอง lead เออ โทษทีนะครับ เอช จี Mercury ไม่ใช่ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นตะกั่วนะครับครูโทษทีครูเบลอละ เอช จี Mercury แปลว่าตะกั่วนะครับ แต่ lead เนี่ยตะ เอ้ย <laughs> นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เอช จี แปดสิบ Mercury ปรอท อ่า แต่ พี บี lead อันนี้ตะกั่ว เออ นะครับ บางทีจำภาษาอังกฤษจะลืมภาษาไทยนะครับ โทษที โทษทีนะครับ อ่า นะครับ ก็ผิดเป็นครูนี่ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าถูกล่ะ ถูกก็เป็นผอ.นะครับนะ ต่อไปนะครับเลดแปดสิบสอง แปดสิบสองนักเรียนจะจัดใกล้เคียงอะไรเอาเรดอนแปดสิบหกไหมไม่ได้เพราะไม่พอใช่ไหมก็เลยเอาซีนอนห้าสิบสี่อ่ะก็เหมือนเดิมครับ ก็จัดเหมือนซีนอน ห้าสิบสี่ถูกไหมครับ อ่ะ ทีนี้จัดเหมือนซีนอนห้าสิบสี่นักเรียนจะเหลือกี่ตัวเพื่อไปจัดเพิ่มเติมครับนักเรียนก็เอาแปดสิบสองตั้งแล้วลบด้วยห้าสิบสี่ ก็เหลือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดอิเล็กตรอนอ่าทีนี้นักเรียนก็มาดูครับซีนอนลงท้ายด้วยอะไรเหมือนเดิม ห้า พี ห้า พี ใส่ หก เอส เท่าไหร่ครับสองใส่ หก เอส สอง ก็มาใส่ ซี เอฟ สิบสี่ สิบสี่ ใส่ ห้า ดี เท่าไหร่แล้วสิบรวมกันได้เท่าไหร่ละ สอง หก สิบสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสิบเป็นยี่สิบหก นะครับเราเหลืออีกยี่สิบแปดใช่ไหมฮะใส่ไปแล้วยี่สิบหกเหลืออีกกี่ตัวสองตัวก็มาใส่ที่เลยเลยจาก ห้า ดี ก็มาใส่ หก พี อีกสองตัวที่เหลือนั่นเองอ่า นะครับเพราะนั้นเราก็จะจัดได้ว่าเป็น หก เอส สอง ซี เอฟ สิบสี่ ห้า ดี สิบ ห้า ดี สิบ แล้วก็ หก พี เท่าไหร่ครับ หก พี สอง เห็นไหมอ่า ก็จัดได้แบบนี้นะครับผมก็หวังว่าอย่างยิ่งนะครับถ้านักเรียนใครเริ่มจะสงสัยหรือเริ่มจะเรียนไม่รู้เรื่องให้นักเรียนนะครับย้อนกลับสคริปต์ย้อนกลับ back to ไปเรียนนะครับ back กลับ back กลับไปเรียนเรียนซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆนักเรียนจะจัดเรียงได้เองหรือไม่นักเรียนพอนักเรียนได้สักข้อสองข้อนักเรียนก็ pause ไว้ pause ก็คือหยุดไว้แล้วเรียนก็จับที่เหลือที่เหลือที่เหลือจากนั้นค่อยๆเปิดดูเฉลยของครูก็ได้ตามนี้ นะฮะ โอเคนะครับโอเค ต่อไปนะครับลูก